สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับรถขุดเล็กร้อยเอ็ดครับ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ พอดี จะมาหัดเริ่มทำคลิปสักหน่อยนะครับ ก็ วันนี้ มีงานเข้ามานะครับ เป็นงานขุด งานขุด งานตักทอยดินนะครับ จะมีรถดำไปเทแล้วก็ เอารถขุดเล็กเราไปตักทอยนะครับ เข้า ในตอหม้อถมตอหม้อครับ จะเป็น น่าจะเป็นงานถม ตอหม้อจะทำเทคานคอดินนะครับ อยู่ใน ร้อยเอ็ดนี่นะครับ ถนนเทวาภิบาลนะ เส้นเส้นกลางเมืองร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้กำลังจะเอารถ เข้าไป ไปลากเอารถอยู่ที่หน้างานนะครับ แล้วก็จะลากรถไป หน้างานที่จะไปทำวันนี้นะครับ สำหรับ เฟซ สำหรับช่อง YouTube รถขุดเล็กนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนานแล้วครับ ลงมาเรื่อยๆครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับ คลิปแรกแรกๆก็จะเป็นคลิปเอารถขึ้นเทรลเลอร์ รถขึ้นซาลี่นะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลามาถ่ายคลิปนะครับ ส่วนมากก็ทำงานนะ เป็น ผมคุมงานนะครับ คุมงานแล้วก็เถ้าแก่มีรถแมคโคร ก็ได้ไปขับให้นะครับ ขับไปเองลากไปเองครับ เหมือน ทำเองทุกอย่างแหละครับ ประสานงานกับหน้างานอะไร รับงานเองด้วยนะครับ เดี๋ยว ใกล้ถึงหน้างานแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเตรียมรถก่อน มาถึงแล้วนะครับ ที่ที่จอดรถไว้นะครับ โครงการเนตรประภัยครับ เป็นโครงการขึ้น ได้ประมาณสักปีสองปีแล้วครับ มีหมู่บ้านขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ส่วนมากรถก็ทำงานอยู่ในนี้นะครับ ไม่มีงานก็จอดครับ จอดไป ไม่ได้ ไม่ได้เร่งอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นรถของเถ้าแก่เองนะครับ มีงานก็ไปทำนะไม่มีก็คุมงานนะครับ นี่ครับ รถของเราก็จอดอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อวาน เมื่อวานทำงานอยู่นี่นะครับ พอดี ผู้รับเหมาอีกคนนึงให้มาเคลียร์ดินให้นะครับ นี่ก็จะมาต่อเอาหาง หน้างานที่จะไปนี่ก็ค่อนข้างจะยากนะครับ อยู่ในเมือง รถเยอะด้วยครับ ต้องลากไปไกล แล้ววนอ้อมกลับมานะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะต่อหางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เช็คไฟครับ ลำดับต่อไป ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ ต้อง ต้องมีนะครับ อันตรายครับ ไปคนเดียวด้วยไม่มีคนดูทางให้นะครับ ไป เราไปเอารถแมคโครขึ้นกันเลยครับ อ่านะครับ อ่าสำหรับ ครับ อ่า นี่ก็เตรียมหางลงแล้วครับ เติมน้ำมันเติมอะไรเรียบร้อยเช็ค ความพร้อมนะครับ ก็ ไปกันเลยครับ เติมน้ำมันแล้วนะครับ นี่ น้ำมันก็เกือบเต็มถังนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้ว ไปต่อกันเลยครับ ก็ รถก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับวันนี้ ยางก็น่าจะแบนนิดหน่อย ปกติผมจะไม่หันรถ แมคโครมาฝั่งนี้นะ วันนี้ว่าจะเข้าเมืองก็เลยหัน เปลี่ยนทางนิดหน่อยนะครับ เพื่อ มันจะสะดวกกว่านี้นะครับ ปกติ ไป ไป ไปอาร์มนะ มันก็จะยื่นเลยมา ยื่นเลยมาประมาณเนี้ย เลยมานิดหน่อยครับ กลัวมันจะไปโดนรถคันอื่นเขานะ ไปครับ ตอนนี้ก็ได้ย้ายรถ ออกจากโครงการนิรภัยมาแล้วนะ มาถึงเพิ่งจะมาถึงแยกบ้านบัวนะครับ ความรู้สึก วันนี้ที่หันรถกลับมา อ่าเอาหันตูดออก หันตูดออกนะครับไม่ปกติผมจะหันหันฝั่งปุ้งกีออก ออกไปทาง อ่าหางเทรลเลอร์นะครับ ความรู้สึกเหมือนมันจะหนักๆนะครับแต่มารอบนี้หัน หันหน้ารถเข้ามา ข้างข้างหลังอ่า คือหมุนเอาตูดออกนะครับ ความรู้สึกเหมือน เหมือนมันเบาขึ้นนะครับมันไม่ดึงรถ ออกตัวก็รู้สึกง่าย เวลาเบรกมันก็เบรกง่ายครับ เมื่อก่อนผมหันหัน หันตูดขึ้นนะ หันตูดออกหน้ารถนะ มันเวลาออกตัวมันก็จะกระชากรถ ความรู้สึกครั้งแรกเลยครับวันนี้ ปกติเอารถขึ้น จะเป็นปีปีเป็นปีแล้วนะฮะ ไม่เคยหันหน้าขึ้นสักที ไม่เคยหันหน้าหน้ารถกลับมานะ ไม่มีไม่มีไม้เซลฟี่ไม่มีไม้กันสั่นก็เลยไม่กล้าหันให้ดู พอดีมาคนเดียวนะขับรถคนเดียวนะ วันนี้ตอนเช้าๆนะรถก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ อยู่ในเมืองนะครับเป็นปกติอยู่แล้วครับ เดี๋ยว ก็ติดตามไปดูเรื่อยๆกันเลยนะครับจนกว่าจะถึงหน้างานก็ใช้เวลาอยู่นิดนึงนะครับ รถเราก็วิ่งได้ไม่เร็วนะเราก็ต้องใช้ทางอ้อมด้วยครับ ทางตรงมันไปไม่ได้นะมันจะไปติดบึงพลานชัย แล้วก็ทางมัน เป็นทาง ขึ้นเนินลง ลงเนินนะมันไม่สะดวก ว่ารถเราเป็นรถลากเนาะ ครับต้องเข้าในเขต ในเขตตัวเมืองนะรถมันเยอะนะครับ ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ ไปติดตามดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ความเร็วที่ผมใช้ตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับไม่เกินนี้ครับ เกียร์ก็เกียร์สี่เกียร์ห้านี่แหละครับ เอานู่นครับ นี่นะครับ มองซ้ายมองขวานะครับขับรถลากอันตรายครับ มองแต่ข้างหน้าไม่ได้นะครับ ต้องแลซ้ายแลขวาอยู่เรื่อยๆนะครับสองสามวิแลไปเรื่อยๆนะ อันตรายครับ ยิ่งรถหนักนี่ยิ่งอันตรายนะครับ เบรกไม่ทันนะครับเพราะว่ารถเรามัน มีเบรกแต่ตัวแม่นะ ไม่มีลูกลูกไม่มีเบรกนะครับ รถดัดแปลงผิดกฎหมายด้วยนะเจอด่านก็ต้องหลบครับ หลบได้หลบครับ ปกติผมวิ่งรถอยู่ในร้อยเอ็ดผมก็รู้เส้นทางนะ มัน รู้เวลาตำรวจด้วยเลยครับ ว่า เวลาไหนเขาจะตั้งด่านอยู่ตรงไหนประมาณนี้นะเพราะว่า ขี่ประจำครับ รถคันนี้ก็เป็นมิตซูไททันนะครับ เป็นเครื่องเบนซินด้วย เมื่อก่อนเป็นแก๊สแล้วครับ ทีนี้ตัดแก๊สออกแล้ว วิ่งแต่เบนซินอย่างเดียวนะ เปลืองน้ำมันมากเลยครับวิ่งได้ร้อยแปดสิบโล ห้าร้อยครับน้ำมันห้าร้อยนะ ขี่ไปยังไม่ถึงไหนเลยได้เติมน้ำมันอีกแล้ว ยิ่งลากรถนี่ยิ่งเปลืองเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงหน้าบิ๊กซีแล้วครับเราก็จะไปเลี้ยวข้างหน้านะสามแยก เลี้ยวไปเส้นตัดใหม่ครับออก สามแยกโรงพยาบาลจุลีเวชเลี้ยวขวาเลยครับ วิ่งผ่ากลางเมืองเลยฮะ เพราะว่าเราถ้าถ้าจะไปตอนแรกผมคิดว่าจะไปทาง ทางแยกโรบินสันนะ ไปไม่ได้ครับ พอไปถึงหน้างานแล้วหน้างานมันจะอยู่คนละฝั่งกับที่รถจอด เดี๋ยวมันจะทำให้รถเขาติด ถ้าเรารถลงไม่มีคนไปโบกช่วยนะครับ มาคนเดียวนะครับ คนงานก็อยู่ อีกอีกหน้างานหนึ่งไม่ไม่ได้ไปรับมา เสียเวลาด้วยครับ นี่ผมก็ว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้ว มัน อันตรายเนาะเราขับรถขับรถลากด้วย ขนาดขับธรรมดาผมก็ยังอันตรายเลย ก็ อยากหา อ่าจะว่ายังไงนะ เราก็ค่อยๆทำไปเนาะมีเวลาก็ถ่ายไปครับ ไม่ได้หวังเอา อะไรจาก YouTube หรอกครับ ถ่ายเพื่อความสนุกตัวตัวเองนั่นแหละ ปกติผมก็ไม่ค่อยพูดนะ เป็นคนเงียบๆแหละ แต่ ก็อยากลองทำดูครับ ติดตาม YouTube หลายๆช่องนะครับ ช่องที่เอ่อเป็นรถแมคโครรถดัมอะไรพวกนี้ ก็คิดว่าเอออยากทำดูนะ อยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ผมก็ จะหาเวลาถ่ายดูไปเรื่อยๆครับ ยังไม่เก่งนะครับ คลิปแรกๆก็พูดไม่เก่งเลย อายๆด้วยครับ อายอายหลายๆอย่างอายไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับ เราถ่ายคลิปไป เดี๋ยวคนเขาก็จะว่ามึงทำงานทำไมมึงมาถ่ายคลิปอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ทำงานเหรออะไรประมาณนี้ ปกติผมก็ทำงานผมอยู่หน้างานเนาะผมคุมงานนะ ผมเป็นโฟร์แมน ทำงานก็ มันไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับ ก็มีซื้อของ อย่าว่าไม่คือก็ได้ทำงานแหละ ก็มีซื้อของวิ่งซื้อของทางไกลไปกลับก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ แต่ว่าอยู่ในในเมืองเนาะต้องใช้เวลาวิ่ง ไฟแดงอะไรพวกนี้ครับ ไปเรื่อยๆก็ วิ่งซื้อของซื้อปูนซื้อเหล็กอะไรพวกนี้ครับ วิ่งดูหน้างานฮะ คอยดูผู้รับเหมาอะไรประมาณนี้ครับ ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำก็นั่งเล่นโทรศัพท์ครับ บางวันเล่นทั้งวันก็มีครับ นั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันนะบางวัน วันไหนยุ่งก็ยุ่งมากเลยฮะ อย่างวันนี้แหละครับ มีงานมา นัดไว้ตั้งแต่วันที่สิบ วันที่สิบสามสิบสี่นะครับ ติดฝนเป็นอาทิตย์เลยครับ เจ้าเถ้าแก่รถดำก็บ่นครับ ลูกน้องไม่ได้ทำงานนะครับ นี่ผมก็ไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่ มันไปยากครับ มัน อยู่ในเส้นกลางเมืองนะรถมันเยอะมาก ผมก็ภาวนาอยู่อย่ารับเลยงานนี้ ไม่อยากทำ มันไปยากนะครับ ทำงานไม่เท่าไหร่ครับ แต่ย้ายรถนี่แหละครับ มันยาก ในจะต้องหาที่จอดรถอีกนะครับ ที่จอดเทรลเลอร์นะ จอดมั่วๆไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ โรงแรม สา สาเกต เส้นที่จะ ที่จะไปเอ่อ เออไม่ใช่ครับโรงแรมเพชรรัตน์นะครับ หรือคนในร้อยเอ็ดเขาก็จะรู้จักดี เส้นตัดใหม่ครับ ก็จะใช้เส้นนี้ไปนะไป สี่แยกหนองผักแว่นนะครับ เอาละครับ เข้ามาในเมืองแล้วครับ นี่ก็เห็นเป็นหอโหวต นะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิทยาลัยเทคนิคนะครับ เอ่อ รถเยอะแล้วนะครับ อันตราย กลัวอยู่นะครับ ตุ้มๆต่อมๆอยู่ กลัวว่ารถมันเยอะ เราเป็นรถลากนะ เราวิ่งช้าด้วยดิครับมันจะทำให้รถเขาติดนะ เราออกตัวช้าครับเวลาเบรกเราก็ต้องระวังด้วยครับ เดี๋ยวไปชมกันที่หน้างานเลยนะครับ นะครับหน้างานก็มาถึงแล้วครับ เมื่อกี้ก็ฉุกละหุกเลยครับ จอดรถกลางถนนเลยครับ ข้างนั้น ก็ก็เป็นไฟแดง นี่ก็อยู่แถวธนาคารเนี่ยครับ เป็นซอกเป็นซอยครับ ที่เข้ามา โอ้มาคนเดียวเหนื่อยเลยครับได้เอาไปจอดเอารถไปจอดนู่นไกลๆเลยครับรถเทรลเลอร์ครับ ลงเรารีบวิ่งเลยครับ นะครับสภาพหน้างานก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นตอหม้อขึ้นมาแล้วก็เราก็จะเอา เอาดินขึ้นมาถม ถมให้สูงประมาณสี่สิบเซนเลยนะครับ นี่สงสัยหน้างานคงหยุดไปหลายวันเลยนะ น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้งครับ หน้างานอยู่อย่างนี้นานแล้วผมขี่รถมาวันไหนก็ผ่านอยู่ รถดำกำลังออกมาครับ เหนื่อยเลยครับงานนี้ ตอนกลับไม่รู้จะกลับยังไงนะ น่าจะสองวันครับงานนี้ ไม่ได้เอา ไม่มีขาตั้งกล้องไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยว่า ตอนลงลงยังไงวิ่งเลยครับดีอยู่ที่ มีนะที่ขับสามล้ออยู่ตรงข้ามธนาคารนะแกมาโบกรถแกโบกรถอีกฝั่งนึงให้อยู่ครับ รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ลงแป๊บเดียว ลงแล้วก็รีบวิ่งเลยครับ ทำงานในเมืองก็อย่างนี้นะครับ ยุ่งยากนะ เรื่องขนย้ายรถนี่แหละ เมื่อกี้โทรไปประสานทางเถ้าแก่รถดำแล้วว่ารถดำกำลังออกมา ออกมาแต่เช้าแล้ว ไม่รู้ว่ามากี่คันนะ ก็จะอัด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 เข้าไปก่อนนะ แล้วค่อยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไป เขาบอกว่าสองวันนะครับ น่าจะเสร็จอยู่ครับ ถ้าดินเข้าเยอะๆได้ก็เสร็จอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงรถดำเข้ามาเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องรถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ